สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่จงก็พามานี่เลยค่ะ แผงองุ่นหวานๆนะคะเพื่อนๆ ลูกโตๆองุ่นนะคะ นี่สีแดง องุ่นแดงแล้วก็องุ่นดำนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ ลูกใหญ่มากๆเลย น่าทานค่ะ น่าทานจริงๆเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ ช่อแต่ละช่อนะคะ ใหญ่ยักษ์เลยค่ะ มีส้มด้วยนะคะ องุ่นส้มนะคะ แล้วก็นี่องุ่นเขียว นี่ค่ะ ลูกใหญ่จริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ เต้าลูกมะขามป้อมเลยค่ะ นี่นะส้มสายน้ำผึ้งนะคะ แผงนี้นะคะ เจ้าของร้านนะคะ มาขายเองค่ะเพื่อนๆ นี่สดใหม่ทุกวันเลย ดูนะคะ น่าทานมากๆเลย กรอบๆนะคะ ไม่มีเมล็ดนี่ พี่จงก็ซื้อเยอะแล้วนะคะ พี่จงก็ซื้อเยอะแล้ว ความจริงก็อยากจะซื้อเพิ่มนะคะ แต่วันนี้พักไว้ก่อนนะคะ จ่ายไปหลายตังค์แล้วค่ะ ก็เห็นแผงผลไม้ก็เลยแวะนะคะ เพื่อนๆ เอามาฝากอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ที่ข้างศาลากลางนะคะ แผงผลไม้สดใหม่ทุกวันนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่ลูกองุ่นเขียว ไม่มีเมล็ดนะคะ เพื่อนๆ ทานได้ทั้งเปลือกเลยค่ะ อร่อยสดใหม่ทุกวันนะคะ เพื่อนๆ จึงเนี่ย เอาภาพเอาบรรยากาศมาให้ดู สดใสน่าทานมากๆ องุ่นดำก็น่าทาน องุ่นแดงก็น่าทานนะคะ พี่จงก็ เนี่ยค่ะ นำมาฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย สินค้าดีเมืองตรังนะคะ ผลไม้เมืองตรังค่ะ เจ้าของร้าน เจ้าของขายเองเลยนะคะ เพื่อนๆ อยู่ที่ข้างศาลากลางนะคะ นี่ อันนี้ก็องุ่นลูกเล็กไร้เมล็ดเหมือนกันนะคะ โลละ 100 บาท ครึ่งโลสัก 50 บาทค่ะ ส่วนองุ่นเมล็ดใหญ่นะคะ ลูกใหญ่นะคะ โล 200 ค่ะเพื่อนๆ โล 200 ช่อหนึ่งก็ช่อละโล โลกว่านะคะ อยู่ที่เราต้องการอยากจะได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย งามๆค่ะ สดๆ กรอบๆเลยค่ะ เพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะ แต่ละช่อนะคะ ช่อใหญ่ๆนะคะ ทานได้ทั้งเปลือกค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ทานได้เลยนะคะ พี่จง Bunjong family นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำวิดีโอนะคะนำภาพอาหารการกินผลไม้หลากหลายมากมายนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ผลไม้ร้านนี้องุ่นนะคะ ส้มค่ะส้มนะคะ ส้มสายน้ำผึ้ง ผลไม้ต่างๆนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ นะคะ นี่องุ่นลูกยาวนะคะ ไม่มีเมล็ดเช่นกันค่ะ นะคะ เพื่อนๆ ขอเชิญนะคะ มาที่ตรงนี้เลย ที่ตลาดนะคะ ถนนคนเดินนะคะ ตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ขายทุกวัน ตั้งแต่3 โมงเย็นไปจนถึง3 ทุ่ม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ หลากหลายเลยค่ะเพื่อนๆ เชิญนะคะ ทุกท่าน Bunjong